โทรมาอย่าเอาหูไปนาแล้วอย่าเอาตา เสียใจ จะถูกขโมยลักไป จะเอาไปอารมณ์ไหม ได้อารมณ์ ผมดูกรุงศรีวิไลร้องเวทีไหนเวทีนั้นมีความสุขมากแล้วผมก็พยายามฝึกร้องเพราะมีพวกมันคอยจ้อง หนุ่มๆมิจฉามันจ้องจะมาไม่สอดส่องเดี๋ยวพวกแมวมองว่าไป อย่าเอาหูไปนะ แล้วอย่าไป อย่าเอาควายไหนไถหน้า พี่แข่งทำไมผมร้องเพลงไม่เห็นมีกล้องมาถ่ายอะไรเลยอ่ะ
ขี้แล้วนะครับ ทีนี้ฟังคู่มาครับ
สำหรับท่านพี่เหมียว
ครับ
นะวันนี้ขอให้มีความสุขที่สุด150 51ยังอยู่ครบแล้วก็มีเพิ่มเติมด้วยซ้ำ
เขาค้อเหมียวเรียกมา3-4 ปีแล้วอ่ะ ก็พี่แฉกก็เคยไปแล้วไม่ใช่เหรอเออก็ไปกันหมดแล้วอ่ะไปหมด
ก็ปีหน้าประกาศเชิญชวนไปก่อนก็ได้ นะ
ปีหน้าก็ที่นี่อีกมั้ง เดี๋ยวราตรีจะเสียใจ
ไม่เปิด เดี๋ยวจะเชิญพี่เอสทำพิธี พวกสายจากมีนบุรีท่านเลขาท่านในการให้เกียรติแล้วก็พวกเราทุกท่าน
ขอบพระคุณทุกท่านมากค่ะ ค่ะ
ที่ รักใคร่เมียนะผมดีใจมากๆนะมาแล้วรู้สึก
เหมียวก็ประทับใจซึ้งใจพูดไม่ออกเดี๋ยวร้องเพลงแล้วกันเนาะ
ครับ โนนแน่นกเขากลูจุก จุกกลูเฝ้าปากตัวชูมัน
ขอกงคอทำเสียงหวาน ช่างน่าสงสารนะก็เลยใจข้า
ก็พี่ปักใจไฟรักรัก เจ้าใหญ่มิเห็นใจเมตตา
มันละกันละมันก็มีแต่จะเจอ อย่าเสมือนลอยลิ้นคนพำ
ดวงใจเอ่ยนกมันเหมือนพี่เฉลยเอ่ยคำ
พูดไปแล้วต้องจำ
พูดไปแล้วพี่จำมีต้องพูดซ้ำดวงใจ
พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่น
นกแก้ว
พูดเจ้าเจ้าเลื่อยไป
ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
ที่ปากกับใจ ตรงกัน
แน่ใคร
ในใคร
นอนไง แฝงตัวลมเงาไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
เสียงใคร
ในกัน
เสียงนั้น
อ๋อรักมันก็กับมัน ฝากชีวันรักกันไงเรา
ใหญ่รู้
ดูเอา พี่เห็นมันเผาหยอกล้อต่อกัน
พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่จะเอาอย่างมันมีเปลี่ยนแปรพัน เลย แต่ถ้าสด ดูแลจอยยัง
พี่อย่าเป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
พูดเจ้าเจ้าเลื่อยไป
ออกจากปากพี่ไป
ขอให้ออกจากใจ
ที่ปากกับใจ ตรงกัน
แน่ใคร
ในใคร
นอนไง แฝงตัวลมเงาไม้ใหญ่
ใช่ใครนกเขา
ใจรู้
ดูเอา
อย่างมัน
พี่จะเอาอย่างมันมีเปลี่ยนแปรพัน เลย
25เป็นเพศครับ ให้คาถาบทนี้ให้กับเหมียว
พี่จะร้องคนเดียว พี่จะร้องคน
จะเสกคาถาลงนะหน้าทองให้ฉันมีชื่อกองเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานนี้แล้วจะไม่มีแฟนใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ
รู้แล้ว
โอ้
แล้วบอกว่าไงอ่ะบอกไปตามที่บอกเปล่า
ว่าเป่าคาถามา อะไร
ดูเวทีอยู่
แฟนผมมีรัก
แล้วไม่ใช่บอกมันหรือเปล่าบอกว่า
สิ้นสดใส
นะครับ แล้วก็พี่เหมียวนะครับ รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มีโอกาสได้มาร่วมงาน วันคล้ายวันเกิด นะครับ ทำไมถึงบอกว่า 30 กว่าปีนะครับ เพราะว่าผมเกิดมาผมจำความได้ ผมก็เห็นพี่เอสใน จอเงินและจอแก้ว นะครับ แต่ว่า นะครับวันนี้เนี่ย ได้มีโอกาสได้มาร่วมงานวันคล้ายวันเกิดของพี่เหมียวเนี่ยผมรู้สึกดีใจนะครับ ได้มีโอกาสได้มาเจอ พี่ๆดารานะครับผมเคยเห็นแต่ในทีวีนะครับได้มีโอกาสมาเจอตัวจริงนะครับ
เคยเห็นผมไหมครับ เคยเห็นผมไหมครับ
เคยเห็นครับ
ครับครับช่อง 7เพิ่งจบไปเมื่อ 2-3 วันนี้
อ๋อเรื่อง
โคอีเรื่องหันษา
โคอีเลิงใช่ไหม
ครับครับ
ก็
แสดงว่า
ในโอกาสที่ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับจง ตลอดจนบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับจงดลบันดาลให้ พี่เหมียว นะครับพี่เอสและครอบครัว นะครับตลอดจนเจ้าของร้านนะครับพี่แตนจงมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังปรารถนา ทุกประการนะครับขอกราบขอบคุณครับ
ครับ
พอดีแต่ละคนเนี่ยร้องเพลงที่เกี่ยวกับ
ครับท่านผู้เกียรติที่ร้องเมื่อสักครู่นี้เกี่ยวกับเมียหมดเลยนะฮะเดี๋ยวท่านอัยการจะ ร้องไม่เกี่ยวกับเมียเลยนะครับเพราะว่าเป็นโสดอยู่หรอครับท่าน
ผม พอดีเป็นโสดฮะ
พอดีเป็นโสดฮะไม่เต็มปากเต็มคำเลย
โสดฮะถ้า ยอมรับโดยดีว่ามีเมียแล้วเคยรักเมียแน่วแน่ ไม่แปรเปลี่ยนผัน เมื่อมาเจอเธอเก็บไปเพ้อจนใจไว้วัน ลงเอยเรารักกัน เบ่งบานอยู่ที่กลางใจ เมียรู้เมียจะต้อง ปวดใจ เพียงไหน กลุ้มใจจริง เก็บเธอไว้คงเป็นเรื่องใหญ่ เมียคงจะเสียใจ ขอต้อง อกหัก ก็เพราะรักเมียยอมเสียเธอไปทั้งที่ใจไม่ปราแค่ไหน ความรักเราจำต้อง จืดจางจางหาย หากบุญมีพอ ชาติหน้าขอรักเธอไม่นายเจอกัน ฉันทำเธอเจ็บ เจ็บจนมีน้ำตา อยากให้เธอรู้ว่า ฉันช้ำอุราเจอกันเมื่อสายไป ทั้งที่ใจ รักกัน ขอบคุณครับ ฉันรู้เป็นเพียงแค่ฝัน ดังเหมือนกระต่ายไม้จันทร์ ทุกวันฉันอิจฉาดาว เธอมีคู่ใจ คิดไปหัวใจปวดร้าวดวงเดือนนั้นคู่ดวงดาว แต่เราเปลี่ยวเหงาเศร้า ดอกฟ้าสูงส่ง เอื้อม ท้องฟ้ากว้างใหญ่ มองไปให้ใจเปลี่ยวเหงา ฟ้าคมหัวรอยเรา หวังชมแค่เงาจันทร์ รักของคนอื่นขมขื่นเจ็บ ทรมานกระต่าย
เพลงนี้ชื่อเพลงกระต่ายหมายจันทร์นะครับ
เมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยแต่พกเมียมาด้วย
น้องแอลมาน้องแอล
อุตส่าห์แอบรักอุตส่าห์แอบเพลงละแม่ดันกระเตงพาเมียมาด้วย
เสียดายความหล่อเสียดายความรวย
อยากจะใช้ความสวยให้เป็นประโยชน์ เมียมาจะพกเอามาทำไมไม่เก็บเอาไว้ เป็นโสด
หล่อจริงนะ
โสด หล่อจังหน้านั่งยังสดอันนึกว่ามีรีโมทจะกดให้มาคนเดียวเสียดายจริงเชียว ไม่น่าพกมาด้วย เราไม่เป็นไรค่ะ เก่งทางอื่นอะ
วิยดาอุมาริน
อยากมีไว้คอเคลียร์อยากจะเป็นไม้ดี
ร้อง มาเต้นอย่างเดียว
ไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไป พกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยพกเมียมาด้วยเหรอฮะพกเมียมาด้วยเหรอเนี่ยแหมมาแค่เนี้ยแต่พกเมียมาด้วย หล่อๆอย่างนี้อยากมีไว้คอเคลียร์อยากจะเป็นไม้ดีไปไหนไปด้วยจะพาขึ้นห้างและขึ้นเขาลงห้วยจะยอมไปด้วยไม่เคยกลัวด้วยล่ะ ยังมีติดมื ไว้สักคนแม่ใครทำหล่นต้องเสร็จเราแน่ละ รวยด้วยและหล่อด้วยคุณดี เสียดายเสียดายเต็มทีถ้าเมียไม่มีจะจับตรีตราเสียดายเงินเด้อ ไม่น่าพกเมียมา พกเมียมาด้วยเหรอ
พกเมียมาด้วยเนี่ย พกเมียมาด้วย พกเมียมาด้วยเนี่ยแม่มาแค่นี้พกเมียมาด้วย
มีนิทานนมนานกาเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เอามือไปจับ
ปูก็งับทันที จะทำยังไง เอาไม้ไล่ตี
ตีก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่ตั้งใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี โบราณก็เคยสั่งสอนเป็นอุทาหรณ์สอนเจ้าให้ดี มันแม่ปูพร่ำสอนลูกปู เดินให้ดูตัวอย่างแม่นี้ ลูกปูก็งงอยู่ดีกี่ทีกี่ทีก็ขาเกเซมารู มีนิทานนมนานกาเลปู คาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เมื่อไปจับปูก็งับทันทีจะทำยังไงแต่ทำไมหัวปูมันไม่มี ปูมีตาข้างตัว